สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ 30 มกราคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันอังคารนี้ มีมาฝากทั้งหมด 3 EP 3 ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 เป็นการพบกันระหว่างลูตันทาวน์กับไบรตัน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลดูแฮนดิแคป ลูตันทาวน์กับไบรตัน ศึกพรีเมียร์ลีก แข่งขันกันตอน 2:45 สนนราคาให้ทีมเยือนไบรตันบุกต่อครึ่งควบลูก ปัจจุบันลูตันทาวน์อยู่อันดับที่ 18 ของตาราง มีอยู่ 16 คะแนน อยู่ในพื้นที่สีแดง อาการเรียกว่าล่อแร่อยู่พอสมควร แต่ถ้าเทียบกับ 2 ทีมอย่างอันทีมอันดับที่ 19 แล้วก็ 20 เนี่ย ถือว่าสถานการณ์ของลูตันทาวน์เนี่ย ดูดีกว่า มีโอกาสอยู่รอดมากกว่า อยู่ใกล้กับทีมอันดับสุดท้ายในโซนปลอดภัยนะ มีลุ้น คือยังมีลุ้นน่ะ นั่นทำให้ลูตันทาวน์เนี่ย ยังดูกระปี้กระเป๋าเวลาลงสนามนะ ยังดูแบบกระหือรืออ่ะ คือมีมากอ่ะ จังหวะบู๊จังหวะวิ่ง คือด้วยความที่ทีมลูตันทาวน์ไม่ใช่ทีมที่มีนักเตะเก่งๆเยอะนะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาเล่นก็ใช้เรื่องของพละกำลัง วิ่งเข้าหา จริงอยู่ว่าดูแล้วเนี่ยผลงานในบ้านก็ยังไม่ได้โอเคอะไรนะ แต่ว่าหลายๆเกมจะเห็นว่าเขาอะถึงจะแพ้แต่ก็แพ้แบบสู้ได้นะ เล่นเอาทีมหลายทีมเนี่ยหืดจับนะ ชนะพวกเขาไม่ขาดนะ ก็น่าสนใจครับ เขาเรียกว่าทีมประเภทหลังพิงฝาหมาจนตอก ในขณะที่ไบรตันตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 ของตารางมีอยู่ 32 คะแนน ถามว่าลุ้นพื้นที่ยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ไหมคงยากนะ ยากยังไงก็ต้องบอกว่าถามแฟนแมนยูดูได้นะ ความรู้สึกเดียวกันเพราะว่ามีคะแนนเท่ากัน ถามเชลซีก็ได้ หรือว่านิวคาสเซิลก็ได้ก็ประมาณเดียวกันนะ ประเภทกลุ่มกลางตารางก็ยังว่าได้เลยนะสำหรับไบรตัน แต่ไบรตันเนี่ยดูทรงระยะหลังเนี่ยฟื้นขึ้นมาสักพักแล้ว ก่อนอันนี้นี่โหไบรตันอยู่ดีก็ drop ไปเลย แต่ตอนนี้ก็ฟื้นไข้เข้ามาก็น่ากลัวอยู่นะครับ ก็เรียกว่าเป้าหมายทีมหนึ่งคือลุ้นหนีตกชั้น ในขณะที่ทีมหนึ่งก็ลุ้นพื้นที่ยุโรป อย่างน้อยมันก็ยังมียูโรป้า อย่างน้อยมันก็มียูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะ ประมาณนั้น ผลงาน5เกมหลังสุดของลูตันทาว ถือว่าดูดีนะ ชนะ2เสมอ2แพ้1นะเกมเดียวที่แพ้ก็แพ้กับเชลซีคาบ้าน 3-2 ก็อย่างที่บอกครับว่าเล่นเอาทีมใหญ่คือจับอ่ะ การลงทุนได้กำไรไป2เกมครึ่งนะ แล้วก็เจ้าไป1ขาดทุนไป1หักลบกบหนี้แล้วก็ถือว่าการลงทุนนี่ทีมอย่างลูตันทาว แม้จะอยู่พื้นที่สีแดงแต่การลงทุนใน5เกมหลัง จัดว่าทำกำไร จัดว่ายืนแดนบวกนะ ก็เรียกว่า สั่งไก่ KFC กินได้อะนะลูตันทาว ในขณะที่ไบรตัน ผลงาน5เกมหลังสุดก็ดูดีขึ้นอย่างที่บอก ชนะ3เสมอ2ทำกำไรไป3เกม ขาดทุนไปเกมครึ่ง หักล้มกบหนี้แล้วก็ยังยืนแดนบวกนะสั่ง KFC ได้เหมือนกัน ก็ถือว่าการลงทุนดีด้วยกันทั้งคู่นะมาเจอกันวันนี้เรียกว่าสนุกละ ส่วนสถิติการเจอกัน5ครั้งหลังเนี่ยดูแล้ว ก็ไม่น่าจะต้องพิจารณาอะไรนะเพราะว่ามัน หลายๆเกมมันก็เก่ากึกแล้วอะ เอาแบบล่าสุดที่เจอกันก็คือเล่นในบ้านไบรตันแล้วก็ไบรตันชนะไป 4-1 แต่วันนี้ตอนนี้ก็สถานการณ์เปลี่ยนไปและไบรตันก็ออกมาเยือนด้วยส่วนลูตันทาวน์ก็ ต้องทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดก็น่าจะสนุกมากขึ้นนะ นี่คือข้อมูลพื้นฐาน ของลูตันทาวน์กับไบรตัน เรามาส่องพูดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้ง5ราย วันนี้เจ้าทั้ง5รายในส่วนของราคาพู ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5ราย เชื่อใจลูตันทาวน์ครับ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านลูตันทาวน์นะ เชื่อใจทีม โซนสีแดงหนีตกชั้นที่ลงเล่นในบ้าน ในขณะเดียวกันไบรตันอันดับที่7เจ้า5รายกลับไม่กลัวนะไม่เชื่อนะ ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนนะ ส่วนโอกาสเสมอนั้น ลง3ขึ้น2ก็มีความก้ำกึ่งกันอยู่ แต่ก็เหลื่อมๆมาทางมีโอกาสเสมอมากกว่าเพราะว่าโอกาสเสมอปรับราคาลดลง3รายนั่นเอง เพราะนั้นตัวพูอยู่กับเจ้าบ้านลูตันทาวน์ และก็มีเหลี่ยมเสมอได้ด้วย แต่เจ้าไม่กลัวไบรตันนะ ก็ถือว่าแปลกเหมือนกันเพราะไบรตันมันฟอร์มดีอะทำไมไม่กลัวก็ไม่รู้อะขนาด แอดเองยังกลัวเลย แฮนดิแคปครึ่งครบลูกของไบรตัน ก็ปรากฏว่าเป็นการปรับราคาลักษณะเสียงข้างมาก4-1 4-1 ปรับราคาลดลง ในช่องเจ้าบ้านบอลรอง ก็คือเชื่อว่าลูตันทาวน์ชนะแฮนดิแคปได้ 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนบอลต่อ ไม่กลัวทีมเยือนบอลต่อ ไม่เชื่อว่าบอลต่อจะกินราคาได้ เพราะนั้นวันนี้บอกเลยว่าพูกับแฮนดิแคป ยืนอยู่กับบอลรองเจ้าบ้านลูตันทาวน์แบบชัดเจนมาก เมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ที่ดูแล้วลูตันทาวน์ก็ น่าสนใจไม่แพ้ไบรตัน สวนรองลูตันทาวน์ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่1ใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ อยู่รองลูตันทาวน์ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รับฟัง EP 2 EP 3 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ